สวัสดีครับต้าวัดไทยครับ แล้วก็เห็นมุมอย่างนี้ก็เป็น vlog อีกแล้วนะครับ วันนี้จะไปเก็บข้อมูลที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็จะแวะที่อยุธยาด้วยนิดหน่อย ส่วนจะมีวัดไหนบ้างนั้นไปดูกัน และนี่ก็คือเป้าหมายแรกนะครับ วัดสว่างอารมณ์สวนพริก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้างหน้านี่คือวิหารรอยพระพุทธบาทนะ แล้วก็มีเจดีย์กับอาคารอื่นๆอยู่รอบเลย เอาจริงๆมานั่งดูมันก็ดูคล้ายวัดพระพุทธบาทสระบุรีอยู่นะเนี่ย ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่ จริงตัวอาคารถ้าดูจากหน้าบันเนี่ยจะเขียนว่าปี 2465 นะ ส่วนข้างในเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันปะ ตรงนี้เป็นด้านในของวิหารรอยพระพุทธบาทนะฮะ มีพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้ แล้วก็ จริงๆโดยรอบก็จะมีพระพุทธรูปด้วย แต่ว่าจริงชิ้นนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าสภาพสมบูรณ์สุดๆเลย แล้วก็ตรงนี้ มีจารึกนะฮะ บอกปีบอกชื่อผู้สร้างเรียบร้อย สร้างพุทธศักราช 2418 นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพระบาทกัน ชิ้นนี้เป็นพระพุทธบาท4รอยอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็โอ้ต้องบอกว่าความชัดของลายมงคลสุดอยู่ในจุดที่เรียกว่าดีมากเลยเนี่ยลองดู ชัดแจ๋วแหววเลย เอาไปใช้งานได้เต็มที่เลยนะเนี่ย เสร็จภารกิจวัดแรกแล้วได้เวลาไปกันต่อไปไป เข้าโหมดวัดแวะจ้า อันนี้วัดต้นสะตือนะ อุโบสถดูน่าจะบูรณะมาเยอะแล้วล่ะ สีทอง แล้วก็หน้าบันเป็นพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์นะ แต่เดี๋ยวข้างในจะมีของดีก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แม้อุโบสถจะดูเป็นของใหม่แต่เสมานี่เก่านะ เป็นเสมาโหลเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ข้างในอุโบสถของวัดต้นสะตือนะฮะ จะเห็นว่ามีพระ หลายองค์ องค์ใหญ่องค์เล็ก มีทั้งองค์ที่ดูน่าจะเป็นพระประธานเดิม ย้ำว่าน่าจะนะฮะ ก็คือองค์ ที่1องค์ที่2ตรงกลางนะครับ ไม่ใช่องค์บนสุดนะ องค์ใหญ่ องค์รอบๆน่าจะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างทีหลัง เพราะดูพุทธศิลป์ท่านอายุน้อยกว่านะครับ ถึงวัดที่2แล้วนะครับ วัดท่าอิฐ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองแล้วนะฮะ คิดว่าพระบาทน่าจะอยู่บนเจดีย์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูกันไป และตามคาดครับรอยพระพุทธบาทของวัดท่าอิฐอยู่ในเจดีย์สีทองจริงๆด้วย นะฮะ แต่ว่าลายค่อนข้างจะสึกมีส่วนที่ชำรุดเยอะอยู่ นะฮะก็อาจจะลองดูให้ดูนิดนึง เนี่ยฮะลายมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้แหละ อีกหนึ่งของเก่าที่อยู่ข้างในเจดีย์ของวัดนี้นะฮะก็คือใบเสมาที่ โอเคเราจะเห็นว่ารูปทรงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถ้าลองดูใกล้ๆเนี่ยมันก็คือเสมาโหลนี่แหละเหมือนที่เราเห็นอย่างของวัดเมื่อกี้ของวัด ต้นสะตือเป็นแบบนี้นะ มันก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่าที่เหลือส่วนใหญ่ที่เห็น เนี่ยจะเป็นอย่างเนี้ยเป็นพวกพระพุทธรูปใหม่ นะฮะไม่ได้เป็นของโบราณอะไรอย่างด้านนี้ก็ใช่ ก็จะมีรูปของพระเกจิอาจารย์ด้วยนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นใต้โบสถ์นะฮะโบสถ์กำลังสร้างเห็นไหมฮะ เนี่ย กำลังสร้างเลย เลยลงมาดูก็ โอเคด้านข้างซ้ายขวาเป็นพระพุทธชินราชนะฮะแต่ว่าองค์ประธานตรงกลางยังเป็นพระประธานน่าจะเป็นพระประธานเดิมแหละ ไม่รู้จะยกขึ้นไปหรือเปล่านะ แล้วถ้าพูดถึงพระสำคัญของวัดท่าอิฐก็จะมีหลวงพ่อขาวตรงนี้ เป็นพระโบราณน่าจะเป็นพระอยุธยาตอนปลายนะแต่ผ่านการบูรณะมาแล้วแล้วก็ตามประวัติบอกว่าเดิมท่านอยู่ในวิหารมหาอุดแต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะ ตอนนี้ตัววิหารมหาอุดไม่มีแล้วตอนนี้ท่านประดิษฐานในตำแหน่งเดิมแหละแต่ว่าตอนนี้มีลักษณะดูคล้ายๆศาลาวิหารมากกว่าที่จะเป็นวิหารมหาอุดแบบเดิมนะครับ วัดแวะอีกแล้วครับพอดีมากินข้าวเที่ยงแถวตลาดศาลเจ้าโรงทองก็เลยจอดหน้าวัดนางในก็เดี๋ยวแวะวัดนางในซะหน่อย ตรงนี้มีโบสถ์มีวิหารนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันไม่รู้ว่ามีอะไรเปิดหรือเปล่าป่ะ ฝั่งตรงนี้เป็นอุโบสถนะฮะจะเห็นว่ามีใบเสมาติดผนังอยู่ นะครับแต่ว่าวันนี้พระอุโบสถปิดนะแต่เดี๋ยวลองไปดูใบเสมาใกล้ๆกัน นี่ไงใบเสมาน่าจะเก่านะดูจากรูปทรงเป็น รูปดอกบัวซะด้วยอารมณ์เหมือนพวกเสมาโหลเลย ส่วนฝั่งนี้เป็นวิหารจริงๆถ้าดูด้านข้างเอียงๆหน่อยจะเห็นว่าแอ่นท้องสำเภาด้วย ไม่รู้เป็นอาคารสมัยอยุธยาหรือเปล่าเพราะว่าอยุธยาชอบแอ่นท้องสำเภานะแต่ว่าเสียดายเหมือนกันวันนี้ข้างในปิดนะจ๊ะแต่ว่า เนี่ยมีเจดีย์องค์เล็กมีเจดีย์หลายไซส์มาองค์ใหญ่องค์เล็กอยู่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ
นี่คือทำใหม่ ทำใหม่เลียนแบบของเก่า ที่ในโบสถ์เก่า เป็นพระสมัยต้นรัตนะ แต่ว่าเป็นช่างชาวบ้าน
ถัดไปวันนี้เป็นงานเหมือนกันนะครับ วัดวิเศษชัยชาญ ข้างหลังตรงนี้เป็นพระอุโบสถแล้วก็ ตอนนี้เจดีย์น่าจะบังเดี๋ยวขยับนิดนึง ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นมณฑปพระพุทธบาทแต่เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระที่พระอุโบสถก่อนไป อุโบสถนี้เป็นพระประธานนะฮะเนี่ยมีพระยืนอยู่ข้างๆสององค์ ด้านบนเป็นไตรภูมินะฮะฝั่งแน่นอนว่าซ้ายและขวาเป็น เทพชุมนุมนะฮะ ส่วนผนังด้านข้าง ก็จะเขียนเป็นทศชาติชาดกนะฮะอย่างเขียนข้างหน้าเป็นจันทกุมาร แล้วก็มีพรหมนาถอยู่ด้านนี้แล้วก็เรียงตัวกันไปเลยนะฮะ ผนังฝั่งตรงข้ามพระประธานเป็นมารผจญนะฮะพุทธเจ้าตรงกลางมีพระแม่ธรณีอยู่แล้วก็กองทัพพยามารสองฝั่งฝั่งหนึ่งแพ้ฝั่งหนึ่งชนะ จากที่ไหนล่ะฝั่งหนึ่งแพ้ฝั่งหนึ่งรุกเข้ามาสิ แล้วก็ด้านล่างลงมาจะเห็นว่าที่นี่เขียนมารผจญยาวลงมายาวลงมาจนถึงผนังระหว่างประตูเลยซึ่งถือว่ายาวมากเพราะปกติมันจะไม่ยาวมาขนาดนี้นะฮะที่สำคัญตรงนี้ใต้เท้าพระแม่ธรณีจะมีชื่อช่างเลยฮะเขียนว่าช่างปุ๋ยเป็นช่างที่วาดจิตรกรรมที่นี่นะฮะ ทีนี้เป้าหมายหลักของเราก็คือรอยพระพุทธบาทเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับรอพระคุณเจ้าเปิดประตูก่อนนะไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ส่วนเป็นลอยกระทง ลอยกระทงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ตรงนี้เป็นศาลาการประเรียนของวัดนะฮะ เดี๋ยวมีของดีข้างในให้ดูเดี๋ยวไปดูกันไป อีกหนึ่งกิมมิคของวัดวิเศษชัยชาญนะฮะจะสังเกตไหมฮะตรงนี้ เป็นรอยแกะ รอยเชื่อมเป็นรูปดอกไม้ที่นี่เดี๋ยวลองตามมาจะพาไปดูอันอื่น เดี๋ยวขอเก็บเท้าตัวเองก่อนเท้าตัวเองน่าเกลียดมาก นี่เห็นไหมฮะ นี่ มีช้างตรงนี้ด้วยไม่หมดไม่หมดมีอีกมีอีกมีอีก มาดูนี่นี่อันนี้ตัวใหญ่นะฮะ เป็น นี่เห็นไหมฮะเป็นรูปจระเข้ จุดหนึ่งตรงนี้มีหน้าคนด้วยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่าให้ดูบางส่วนพอละกันนะครับ ไปกันต่อนะครับโกโก้ วัดนี้เป็นวัดที่ได้ข้อมูลใหม่นะฮะวัด400น่าจะรู้จักขุนรองปลัดชูเนาะก็เป็นวัดที่เกี่ยวกับท่านพอดีอะลองไปดูว่าวัดนี้มีอย่างอื่นนอกจากรอยพระพุทธบาทไหมไปดูกัน ส่วนตรงนี้ก็คือพระประธานภายในวิหารวัด400นะฮะชื่อคือพระพุทธศรี400ตามชื่อวัดเลยเป็นพระโบราณนะฮะ ผ่านการบูรณะมาแล้วก็จริงแต่ว่ายังเห็นเค้าโครงการเป็นพระโบราณที่น่าจะอายุสักหลายร้อยปีอยู่นะฮะแล้วก็ เหลือเป็นพระใหม่ซะเยอะนะฮะไม่ใช่เป็นพระโบราณเท่าไหร่ก็จะมีแค่รอยพระพุทธบาท ที่อยู่ทางด้านโน้น ชิ้นเดียวที่เป็นของโบราณนะฮะ และนี่ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองของวัด400นะฮะเป็นเหรียญและทองคำเปลวอีกแล้วก็เลย ลายเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวให้ดูนี่ จะมีจารึกอยู่2จุดตรงนี้เห็นไหมฮะ คุณชื่อคนสร้างฝาบาทตอนนี้พระอาจารย์บุญกับสัปบุรุษพร้อมใจกันสร้างนะฮะจะสังเกตว่าหลายคำเป็นคำเก่าแล้วก็มีจารึกอีกจุดหนึ่งทางนี้เดี๋ยวให้ดู ชื่อ นี่ ฮึบ เห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งเลยอันนี้น่าจะเป็นตัวขอมไทยนะผมอ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ว่ามีตัวเลขอยู่2ตัว2452กับ128อันบนน่าจะเป็นพศอันล่างน่าจะเป็นรศแต่ก็น่าจะบอกปีที่สร้างว่าอยู่ในปีพศ2452ซึ่งก็คือ ในสมัยรัชกาลที่5นะครับ เสียดายลายไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าอื่นๆก็เราก็ดูได้แค่ขอบด้านนอกเหมือนเดิมแล้วก็นี่นะฮะของที่น่าจะติดตากันเวลาเราพูดถึงวัด400ก็คือหลวงพ่อพระป่าเลไลองค์ใหญ่ นะฮะองค์นี้จริงๆเริ่มสร้างแต่ปี 2452 นะฮะแต่ว่าติดอุณาโลมแล้วเสร็จเมื่อปี 2475 เพราะงั้นพระองค์นี้ก็ ถือมีอายุหลายสิบปีแล้วนะแต่ก็เท่าปีตั้งแต่ปีที่สร้างก็ทะลุร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าถ้าพูดถึงว่า400คนจะคุ้นกับ พระป่าเลไลองค์นี้มากกว่ารอยพระพุทธบาทที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับ อีกอย่างที่เป็นของเก่านะฮะของวัดนี้เท่าที่วันนี้จะได้ดูก็คือใบเสมาซึ่งรูปทรงเป็นใบเสมาโหลก็นั่นแหละครับนี่ก็ใบเสมาโหลประเภทหนึ่งอายุประมาณสักร.4 ร.5เหมือนกัน ส่วนพระอุโบสถด้านหลังเนี่ยวันนี้ไม่ได้เปิดนะอย่างที่เห็นประตูปิดก็เลยไม่รู้ข้างในมีอะไรหรือเปล่านะ โอเคเสร็จวัด400แล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปวัดต่อไปถ้าไม่ผิดพลาดก็น่าจะเป็นป่าโมกแต่ถ้าผิดพลาดก็แสดงวัดแวะอีกแล้วนะครับไปกันโกโก้ วันนี้เป็นวัดแวะนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงวัดป่าโมกเลยแล้วก็น่าจะไม่ได้ไปแล้วด้วยตอนนี้5 โมงแล้วนะฮะก็เดี๋ยว อาจจะแวะดูวัดนี้แทนนะฮะวันนี้ที่วัดนางชำมีโบสถ์เก่าสวยๆอยู่ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้เข้าหรือเปล่าไป และนี่ก็คืออุโบสถของวัดนางชำนะฮะ เป็นอุโบสถแบบอยุธยาตอนปลายชัดเจนสังเกตเห็นการแอ่นห้องสำเภานะฮะแล้วก็ มีจันหับหรือส่วนนี้เหมือนเป็นเพิงยื่นออกมาด้านหน้าอย่างเงี้ย แหม พอดีวันนี้อุโบสถปิดไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าได้เข้าก็ข้างในก็คงมีพระอยุธยาสวยๆแหละ ตรงนี้แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่า โอเคอุโบสถเป็นของเก่าแต่ว่าใบเสมาเป็นของใหม่ไปแล้วนะฮะตรงนี้ข้างในโบสถ์วัดนางชำนะฮะเห็นพระประธานองค์ใหญ่ไหม มีพระสาวกแล้วก็พระอยุธยาหลายองค์นี่ มีพระทรงเครื่องด้วยสวยมากเลยนะฮะ จบกันไปแล้วครับสำหรับ 1 วันที่จังหวัดอ่างทองบวก1เพราะว่ามีอยุธยาด้วย1วัดนะฮะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ เป็น vlog ที่ยังรู้สึกว่ายังถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยคุ้นในการมองตัวเองอย่างนี้ตลอดเวลาเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง HistoryHunt ด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสเก็บข้อมูลที่ไหนก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย